เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับมาเฟียนะชาดากล้าไหมล่ะมาเฟียวัดบางคลานเดินกลางเลยนะพุงยืดเลยไม่รู้ใครก็ไม่รู้ที่อุทัยธานีก่อนนะคุณชาดาแล้วก็ปราบ มาเฟียที่วัดบางคลานด้วยเห็นเดินกลางไปกลางมาทะเลาะกับพระเจอพระก็ไม่ยกมือไหว้ นะเรียกพระว่าคุณเนี่ย ไอ้คนแบบนั้นเรียกมาเฟียหรือเปล่าที่วัดบางคลาน ผมก็ไม่รู้นะไอ้เดินถ่ายรูปพระเนี่ย นะครับต้องกล้าจัดการนะครับคุณชาดานะครับเพราะคุณก็เป็นนักเลงเก่าถูกตั้งคำถามเรื่องความเป็นมาเฟียมาก่อนแต่ตอนนี้คุณก็เป็นคนนิสัยดีเป็นรัฐมนตรีแล้วผมว่าแกก็น่าจะปราบได้นะถ้าจะปราบจริงๆนะแต่ไม่ใช่ว่าเอาพวกมาเฟียนักเลงไปเข้าซุ้มชาดาหมดนะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยใครเป็นมาเฟียต้องเข้าซุ้มกูไม่งั้นกูปราบหมดขึ้นบัญชีดำนะครับ ก็นี่คือปัญหาบ้านเมืองเราก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก นะ ว่ากันไปนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอะไรวะ เป็นเรื่องของการเปิดกล้องวงจรปิดคืนนี้นะครับเดี๋ยวก็รู้ครับ นะ คืนนี้จะเปิดกล้องวงจรปิดบางส่วนในวันเกิดเหตุ รอบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.แถลงคืนนี้ที่ภาค 7นักข่าวแน่นเลยตะกี้นักข่าวก็หลายคนก็โทรหาผมอยู่ นะครับ นะอย่าให้ตำรวจสารวัตรต้องตายฟรีเหมือนหมาตัวหนึ่ง นะครับต้องจับกุมครับตำรวจคนไหนระยำอัปรีจันไรดำเนินคดีแม่งให้หนัก เอาแม่งให้หนักเลย นะ สรุปมีคนดึงสายแลนกล้องวงจรปิดบางตัวออกนะไม่ได้ดึงปลั๊กเซิร์ฟเวอร์นะครับบางคนไปลงข่าวบอกปลั๊กเซิร์ฟเวอร์ ถ้าดึงปลั๊กเซิร์ฟเวอร์นี่นะมันจะดับหมดทุกกล้องเลยนะครับนะคนละอย่างกันนะความหมายนะครับ นะครับ ในกล้องวงจรปิดเห็นผู้กำกับเบิ้มอุ้มสารวัตรซิวขึ้นรถหลังเกิดเหตุแล้ววิ่งกลับมาพยุงรองผู้กำกับทางหลวงขึ้นท้ายรถกระบะ อันนี้ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ นะครับก็ว่ากันไปนะครับมาดูนะครับว่าคดีนี้จะสามารถเอาตำรวจอัปรีจันไรบางคนบางท่าน ที่รู้เห็นเป็นใจในการ ให้กำนัน และลูกน้องกำนันยิงตำรวจตายต่อหน้าต่อตา ตำรวจอัปรีพวกนี้เป็นใครบางคนบางท่านอย่าไปปกป้องมันครับ นะอย่าไปปกป้องมันบางคนบอกโอ๊ยต้องปกป้องตำรวจไปปกป้องมันทำไม ไปนั่งถอดเสื้อถอดผ้าไปนั่งกินบ้านกำนันนะเพื่อนฝูงโดนยิงกระบาลก็นั่งเฉย นะวิ่งหนีแบบบางคนก็ขี้ขลาด นะครับเพราะฉะนั้นก็ไอชุดพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้บิ๊กโจ๊ก ช่วยเสนอผบ.ไล่แม่งออกไปเถอะ ไล่แม่งออกไปจริงไหมครับพี่น้องครับ จุกรู จุกรู นะครับ เดี๋ยวก็คงจะ เริ่มเปิด กล้องวงจรปิดกันแล้วมีอะไรคืบหน้าก็ว่ากันไปพี่น้องประชาชนมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้า นะมีข่าวสารอะไรคดีความไม่คืบหน้าอยากดังอยากออกทีวีอยากส่งเรื่องให้นักข่าวก็ส่งมาไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นจะส่งไปยังสำนักข่าวต่างๆนะครับนี่ผมก็รับช่วยเหลือนะครับกรณีของผู้หญิงไทยหลายคนเสียเงินคนละ 3-4 หมื่นนะฮะอยากจะได้ผัวฝรั่งไปใช้บริการ นะเพจหนึ่งก็เป็นแม่สื่อสุดท้ายโดนกันไปคนละ 40,000 30,000 แล้วเสร็จแล้วไม่ได้ผัวฝรั่ง ก็มาตามผัวฝรั่งกับผมเนี่ยผมก็ส่งไปยังนักข่าวหลายช่องแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงจะเป็นข่าวเป็นคราว นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับคืออยากมีผัวฝรั่งเสียคนละ 3-4 หมื่น สุดท้ายไม่ได้ผัวฝรั่งแล้วเงินก็เสียไปด้วย ก็เลยมาตามก็มาให้พี่เดชาช่วยตามหาผัวฝรั่งให้หน่อยเพราะตังจ่ายไปแล้วแต่ผัวยังไม่ได้มานะจุกรูผมก็ยินดีครับผัวหายเมียหายนะใครต้องการให้ช่วยเหลืออะไรก็ยินดีครับที่สำนักงานก็มีทีมนักสืบนะครับนักสืบชู้สาวนักสืบอะไรต่างๆมีหมดนะถ้าใครอยากจะนะผัวเราไม่กลับบ้านเมียไม่กลับบ้านก็บอกนะเรามีทีมงานนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะวันนี้ก็คงจะแค่นี้มั้งตอนนี้ 19:53 น.นะครับจุกรู นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ติดตามเพจทนายคลายทุกข์ Facebook YouTube TikTok แล้วก็ทางเว็บไซต์ www.decha.com.com ก็มีข่าวสารข้อกฎหมายเยอะแยะมากมายก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบจัดการมาเฟียที่วัดบางคลานหน่อยครับมาเฟียนะชาดากล้าไหมนะมาเฟียวะวัดบางคลานเดินกลางเลยนะพุงยืดเลยไม่รู้ใครก็ไม่รู้ นะครับนะคล้ายๆกับคดีหวย30 ล้านนะครับ ผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมเกี่ยวข้องกับคดีหวย30 ล้าน นะครับ นะคดีหวย30 ล้านนั้นก็เป็นซีรีส์เลยเพราะคนอยากจะรู้ว่า ครูปรีชานั้นเป็นเจ้าของหวยหรือไม่หรือหมวดจรูญนะครับก็เป็นซีรีส์ครับ นะหลังจากนั้นมาก็จะมีคดีเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ นะลุงพลป้าแตนนั่นก็โอ้โหนานนะครับก็ทำข่าวกันจนเป็นซีรีส์ต่อมาก็มีคดีผู้กำกับโจ้ นะโจ้คุมถุงดำนะครับ ก็เป็นคนใหญ่คนโตเป็นตำรวจระดับผู้ใหญ่เป็นถึงผู้กำกับเส้นสายใหญ่โตเมียก็เป็น ลูกของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะครับอันนั้นก็เป็นคดีที่สำคัญแล้วก็มีการเปิดคลิปเปิดอะไรต่างๆนะลือลั่น แล้วนะครับอันนั้นก็เป็นคดีผู้กำกับโจ้แล้วก็ต่อมาคดีแตงโมครับ ผมเองก็ไปเป็นทนายความนะครับ ในคดีแตงโมก็เป็นทนายความของผู้เสียหายในคดีแตงโมต่อมาคดีแอมไซยาไนด์คดีแอมไซยาไนด์ผมก็เป็นทนายความให้ผู้เสียหายนะครับ ซึ่งจะขึ้นศาลกันในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ นะครับแอมไซยาไนด์นี่ก็เป็นซีรีส์ยาวเลยนะครับ มาปัจจุบันคดีกำนันนก ยิงสารวัตรตายคาที่ นะก็เป็นซีรีส์คดีฆาตกรรมที่น่าสนใจและก็พี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจเหตุผลที่น่าสนใจครับ หนึ่งคนที่ถูกยิงตายกลายเป็นตำรวจระดับสารวัตร เหตุผลแรกนะครับยิงตำรวจตายเป็นตำรวจคนที่ยิงเป็นลูกน้องกำนันดังที่นครปฐม เหตุผลที่3คือมีตำรวจเกือบ30นายเป็นตำรวจทางหลวงและตำรวจผู้กำกับจากสน.พญาไทแต่ปรากฏ ไม่มีแมวสักตัวหรือหมาสักตัวที่จะช่วยเพื่อนที่โดนยิงตายคาที่ นะครับนะแล้วก็เรื่องต่อมาก็ปรากฏว่า หลังจาก ลูกน้องกำนันนกยิงตำรวจตายคาที่แล้วนะไม่มีตำรวจช่วยยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่กลับตำรวจไปช่วยโจร นะ ทำลายหลักฐานถอด นะเขาเรียกอะไร ถอดสายแลน ถอดสายแลนกล้องวงจรปิด2จุดซึ่งเป็นจุดที่จะเห็นเวลายิง นะครับนะซึ่งวันนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตในวันนี้พี่น้องประชาชนก็คงทราบ นะครับก็มีการถอดสายแลนออกจาก นะออกจากตัวกล้องทำให้จุดที่มีการยิงนั้นเลยไม่เห็น ภาพหรือเห็นฟุตเทจหรือคลิปในขณะที่มีการยิง นะครับวันนี้เป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวเราจะมานั่งวิเคราะห์ให้แล้วก็หลังจากนั้นคดีนี้อยู่ในความสนใจก็เพราะว่า มีตำรวจเกือบ30คนแต่ปล่อยให้เพื่อนตายอย่างหมาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย นะครับ นะไม่ได้ช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันทำลายหลักฐานแล้วก็นะช่วยกันทำลายหลักฐานเพื่อไม่ให้มือปืนและคนจ้างวานฆ่าต้องรับผิดยังไม่พอครับ ความเลวระยำของตำรวจบางคนนะครับ ความอัปรีจันไรของตำรวจบางคน พา มือปืนและคนสั่งฆ่าหลบหนีครับทั้งที่ฆ่าตำรวจด้วยกันแต่ความอัปรีจันไรก็พามือปืนและคนสั่งฆ่าหลบหนี มีทั้งนำขบวนคุ้มกันอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนั้นไม่พอครับ กลัวว่ามือปืนและคนสั่งฆ่าซึ่งเป็นกำนันนั้น จะต้องติดคุกติดตารางก็เอาปืนที่ใช้ในการฆ่าเอาไปฝังดินไว้เอาไปซุกไว้นี่คือความอัปรีจันไรครับ นอกจากนั้นไม่พอครับ ก็ยังมีพรรคพวกนอกจากเป็นตำรวจและเป็นเจ้าที่ราชทัณฑ์ด้วยอันนั้นก็ระยำยิ่งกว่า ความระยำของเจ้าที่ ราชทัณฑ์บางคนความระยำที่ไม่รู้จักกับกำนันคนดังที่นครปฐม ความระยำก็คือถอดเซิร์ฟเวอร์ กล้องวงจรปิด ที่บันทึกเหตุการณ์ก่อนขณะและหลังกระทำความผิดเอาไปทิ้งแม่น้ำซะ นะครับอันนี้คือความระยำ นะครับนะนอกจากนั้นก็ยังมีพวกที่ นะขี้ขลาดตาขาวซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวได้ยินเสียงปืนปุ๊บวิ่งหนีกระเจิง ทั้งๆที่แต่ละคนก็มีปืนหนึ่งคนละกระบอกสองกระบอกก็ไม่ได้มีการยิงตอบโต้หรือยิงสวนเพื่อปกป้อง นะเพื่อนตัวเองที่ตายเหมือนหมาตัวหนึ่ง ตำรวจสารวัตรที่โดนยิงเนี่ยตายเหมือนหมาตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ตำรวจด้วยกันนะมีทั้งผู้กำกับรองผู้กำกับมีทั้งตำรวจชั้นประทวนนายลงนายร้อยปล่อยให้มีการยิงตำรวจตายต่อหน้าตำรวจตายอย่างหมาตัวหนึ่ง และไม่ช่วยขี้ขลาดตาขาวได้ยินเสียงปืนกระโดดหนีกระเจิง ทั้งๆที่เป็นตำรวจไม่ควรกลัวเสียงปืน นะครับควรจะต้องยิงสวนหรือป้องกันเพื่อนหรือช่วยเหลือเพื่อนไม่ครับ หลบหนีครับไม่จับกุมไม่คุมขังบางคนจับเสร็จแล้วก็ปล่อยไป ไอ้นี่ก็อัปรีจันไรอีก นะความอัปรีจันไรครับ นะก็จับแล้วก็ปล่อย นะครับแล้วก็บางคนก็มีหน้าที่ต้องแจ้งเหตุให้191แจ้งกู้ภัยอะไรต่างไม่ครับปล่อยแม่งไว้46นาทีกว่าตำรวจจะมาครับ ก็ทำลายหลักฐานขโมยกล้องขโมยเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งหมดแล้ว นี่คือความอัปรีจันไรครับ หลังจากนั้นไม่พอครับสั่งแม่บงแม่บ้านแม่งล้างเลือดเก็บปลอกกระสุน ความอัปรีจังไรก็บังเกิดขึ้นมาอีก นะพอ46นาทีไม่แจ้งไม่อะไรต่างๆนะครับก็มาตรวจที่เกิดเหตุไม่มีหาอะไรเหลือหมดเลยครับทำลายหลักฐานหมดคือกับงานนี้พูดง่ายสารวัตรตายอย่างหมาตายฟรีเอาอย่างนั้นเลย นะครับมีหลายคนวันนี้นะนักข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาสัมภาษณ์ผมเขาก็ถามว่าทำไมมันกล้ายิงสารวัตรต่อหน้าตำรวจคำตอบง่ายๆซึ่งผมเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วก็คือว่า กำนันและตำรวจที่ไปร่วมงานในวันนั้นรวมถึงพลเรือนทั้งหมดตำรวจเกือบ30คนแล้วก็อะไรเงี้ยเขาต้องมั่นใจว่าตำรวจพวกนั้นเป็นตำรวจส่วนใหญ่เป็นตำรวจรับใช้โจรรับใช้กำนัน เขามองว่าทุกคนแม่งเป็นพวกกำนันหมดเขาจึงกล้ายิงตำรวจตายต่อหน้าตำรวจเขามองว่าไม่มีตำรวจคนไหนเข้าข้างตำรวจที่ตาย แบบที่บิ๊กโจ๊กพูดเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเมื่อเราได้ดู footage จากกล้องวงจรปิดแล้วพบว่า ไม่มีตำรวจคนไหนเลย20กว่าคนเนี่ยที่เข้าข้างตำรวจที่ตาย เป็นความอัปยศของวงการตำรวจเราควรจะประจานแม่งให้ไปทั่วโลก อย่าไปสนใจไอ้พวกตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะไรต่างๆที่แม่งออกมาพูดจาบอกว่าโอ๊ย ผมรู้เรื่องทั้งหมด นะผมรู้เรื่องทั้งหมดเหตุการณ์มันเป็นยังไงทำไมต้องยิงกัน